สวัสดีทุกท่านด้วยนะ ตอนนี้ก็อยู่กันในเกม Garry's Mod นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในโหมด Murder นะครับผม ซึ่งโหมดนี้นะครับกะเพราช่วยบอกทีครับ ผมไม่รู้เรื่องครับ
แล้วนั่นคนไหนกะเพราอ่ะ
อ่าอ่าอ่าก็จะ ก็จะมีคนหนึ่ง
แต่ละคนแต่ละคน
โอเคอธิบายให้ฟังครับ
อ้าว
ก็คือโหมดนี้นะครับก็จะมีคนหนึ่งเนี่ยเป็นมีมีดนะฮะ แล้วก็จะมีคนหนึ่งเนี่ยเป็นอ่าตำรวจนะครับผมนะฮะ คนที่มีมีดเนี่ยก็จะเป็นโจรก็ต้องไล่ฆ่าผู้บริสุทธิ์จนหมดนะครับถึงจะเป็นผู้ชนะนะฮะสำหรับใครที่เอ่อเป็นตำรวจก็ต้องจัดการโจรให้ได้เท่านั้นเองครับผม
ครับ เอาง่ายๆคือโหมดนี้คือโหมดแห่งการตอแหลครับ ซึ่ง
ใช่ตอแหล
เรามีคนที่จะพิชิตตอแหลได้เยอะที่สุดนะครับผม คนนั้นคือ JEDDOO นะฮะ
เย้
อ้าวเฮ้ยมีปืนเฮ้ยมีปืนเฮ้ยมีปืน
อย่า
ว่าเราตอแหลนี่เราควรดีใจดีไหม
อ้าวยิงขู่ด้วย
สำหรับคนที่มีมีดนะคะ ก็จะเห็นรอยเท้าของผู้บริสุทธิ์แล้วก็จะเห็นว่าเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ เห็นมีดอยู่ในช่องระดับที่สองหรือเลขสองของแป้นพิมพ์แป้นพิมพ์ปนโนมาก
โคตร
คีย์บอร์ด
คนละเอียด
นี่ไง นี่ไง
โอ้โห
เนี่ยเนี่ยเนี่ยยิงยิง
เฮียยันคี
แล้วอยู่ห้องไหนกันเนี่ยทำไมผมอยู่ข้างนอกคนเดียว
อย่าอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งกับฉันเฮ้ยนั่นมีปืนมีปืนยิงมันยิงมัน
เอื้อ
เอา
เอาเถอะกูคนธรรมดาฆ่ากูทำไมเนี่ย
ใครวะใครเป็นวะ
ไปดีกว่า
ฆ่ากูทำไม
เนี่ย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 
อ๋อมันฆ่าทิ้งหมดเลยวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสองคนเนี้ย
โนเวมเบอร์นะ
อยู่ตรงไหนกัน
สีฟ้า เอาสีฟ้า เอาสีฟ้า
เดลต้า
กูเชื่อสีฟ้า กูว่าแล้วสีฟ้า เดาหวยกูถูกนะเนี่ย หลังประตูเว่าหลังประตูเว่า
ไอ้เหี้ยปิวโอ้ยปิว
ก็ตายหาหมดเลย
โอ้
ปิวเลย
คนนู้นคนนู้นมีปืนคนนู้นมีปืน
มีอะไร
อย่าอย่า
นั่นน่ะ
เขา
อย่าอย่ามายุ่งกับฉัน
อย่าอย่ายุ่งกับเรา
เนี่ยเนี่ย
โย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 
นี่ใครเนี่ย
ไปไหนเหรอ โอ้ยอยู่รถเอ้ยใครมีปืน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วตำรวจยิงดิตำรวจ
โคตรเนียนเลย
ทำไมมันไม่วิ่ง มันกดวิ่งไม่ได้อะ
กดวิ่งไม่ได้ ปกติปกติโจเขาจะปั่นประสาทตำรวจใช่ไหมอันนี้เราเป็นคนธรรมดาแต่กูชอบปั่นประสาทตำรวจ
ไอคนชื่อออสการ์หน้าตามันเถื่อนนะผมมันโจรได้เลยเนี่ยดูดิ
เฮ้ย
ออสการ์ตาแม่งเหมือน
เอาข้าวของคนมาวัดกันที่หน้าตาหรือเปล่า
กูไม่รู้ กูไม่ชี้นะฮะตอน
เฮ้ยแต่มันก็ไม่แน่ มันวิ่งหนีว่ะ
เออวิ่งหนี
ใช่ปะเนี่ย ใช่ปะเนี่ย
ใครเนี่ยใครเนี่ย
ใช่ป่ะของเราอะหน้ามึงไม่น่าเป็นคนนะเกิดมา
หลบแล้วหลบแล้ว
ยิงยิงยิง
เอื้อเอาเอาไม่ใช่เหรอวะ
เอ้าเดลต้าเดลต้าเดลต้า
เฮ้ยเฮ้ยหน้ามืดหน้ามืดนั่นไงกูตายเลย
แล้วแล้วมาขังกูอยู่ในนี้ทำไมล่ะเนี่ย
มันมองไม่เห็นเลย
มึง
คุณผู้ชมต้องทำใจนะคะมันจะมองไม่เห็นเลย
อยู่ไหนอยู่ไหนตัวนึงวะ
เป็นโคตรปั่นประสาทกันเลย
มึงเอาลูกเทพไปกั้นประตูทำไม
เหมือนลูกเทพช่วยกูได้
คุ้มครองไม่ใช่คุ้มครอง
คุ้มครองไว้คุ้มครอง
อยู่ไหนวะ
หน้าตาน่าเกลียดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแขนลูกเทพหายไปไหนอะ
เฮ้ย
โอ้ยหัวเราะขนาดนี้ไม่เป็นขี้เลย
คือใช้เกมอยู่ในห้องอยู่ในห้อง เอาดิ
จ้าไม่จ้า ไอ้บ้าเอา
เอาไหมอยู่ในห้องด้วยกันเลย
มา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 
เออแล้วก็วัดใจเลยแล้วแบบ
วัดใจ
กันใคร
วัดใจ
เลยวัด
ปิดประตูดิ
ใจวัดใจ
นี่นี่นี่
เปิดทำไมเรา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลูกเทพ
การ
เสริมดวงให้ตัวเอง
การที่เราเจอ
รู้เลยว่าใครไอเนี่ยยูนิฟอร์มเนี่ยรู้เลยว่าใคร
เฮ้ยหลบดิจะเอา
ไม่ไม่แล้วเราแล้วเรารู้ยังว่าใครเป็นอะไรตัวอะไรกัน
พี่พี่หนาวพี่ขออยู่มุมห้องแล้วกัน
แล้วใครแล้วใครเป็น
เอาแล้วใครแม่งอยู่ตรง ใคร
จะจะบอกให้ว่าเออเนี่ยพี่เป็นต้นตะบองเพชรอยู่นะถืออยู่อ่า
อ่าพี่เป็นลูกเทพ
เอากูถือโคมไฟแหละ
พี่เป็นคนที่
แล้วใครแม่งได้เป็นตำรวจวะเนี่ย
ผมผมผมเสื้อชมพูครับผมเสื้อชมพู
พี่พี่พี่ชื่อพี่พี่ชื่อยันกี้อ่ะแล้วพี่พี่ก็เป็นบุคคลธรรมดาเท่านั้น
ที่มีพิรุธเนี่ยเหรอ
ผมผมเชื่อซูลูครับ
เอาเอา
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาพี่เฮ้ยโอ้โห
โดนโดน
เอาแล้วใครไม่ถือปืนใครเอาปืนไปเอาปืนไปไหน เอาปืนไปไหน
ผมคนบริสุทธิ์ผมคนบริสุทธิ์เนี่ย
ได้ไง
ยิงมันยิงมันมันมา
เอาปืนไปได้
กูบริสุทธิ์ไม่มีใครเชื่อกูเลย
มันอยู่ไหนแล้วได้แล้ว ผมบอก
เนี่ยทุกคนทำร้าย
มันมาแล้ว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  เฮ้ย
เอ้ยรอดยังรอดอยู่
เออไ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 อจู้ลูกกับมิโกะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยิงยิง
แม่นแม่นแม่น
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ทางมันแคบว่ะ
วิกกี้
อย่าอย่า
เนี่ยวิกกี้วิกกี้วิ่งไล่
ชอบกดดัน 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 ตาบอด
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
กดดันกู ตายเลย
เอาปลาก็ไม่โดนเลยเขาเนี่ย
ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยใครเป็นวะเนี่ย
ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยเป็นไอ้เนี่ยเป็น
ใครเป็นอยู่
แน่จริงเข้ามาแน่จริงเข้ามา
ไปเข้า
มาเลย
ใครเป็นอยู่
ก็มันจะไอ้ไอ้ชาแล้ว
ปลามีไม่ถึง
เฮ้ยข้างหลัง
ไม่โดนโอ้โหเดี๋ยว
คนนั้นเป็นคนนั้นเป็น
ไม่ใช่อย่า
เฮ้ยเฮ้ยยิงยิง
ยิงไม่โดน
แต่เรามี
วิ่งวิ่ง
ยิง ยิงยิง
ไอ้เหี้ยกูหลบก่อนอะไรกูไม่รู้แล้วครับเป็นคิดดี
ยิงมันยิงมันพี่คิดยิงมันยิงมัน
โอ้โห
พี่ไหนพี่คิดตีนเป็นนี่ไหว
เฮ้ยอีกคนนึงไม่เนียนเลย
ซุ่มว่ะซุ่มซุ่ม
ซุ่ม
เนียนเลยอ่ะ
มันแอบมิดว่ะ
มีมีอ่างอากุชิอยู่ข้างหน้า
โอ้โหไม่ค่อยบอกเลยห้องไหน
บอกหาพวกมีพระคุณแล้ว
ไม่เก็บปืนไม่เก็บปืน
ออกมานี่เต็มหน้าเลย
ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ยิงอะ
เฮ้ย
จะตกใจ
ไอ้เพื่อนทะเลาะกันกินแตงโม
อันไหนจะบ้า
ตายแล้วตายแล้ว
เอาใครบังกู ใครบังกูเอือ
ใครเป็นวะ
คือคือคือช็อตเมื่อกี้เนี่ยถือแตงโมอยู่แล้วมันฟันแตงโมก่อนแล้วมันก็ตายตาม
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึง
คำถามคือ กูตายเพราะอะไร
โดนผมยิงปะวะ
แป๊บนึงเวลานอกแป๊บนึง
เวลานอกเวลานอก
อย่า
สำหรับท่านผู้ชม
ใครใครชื่อโฮเทลวะ
เฮ้ยใครใครใคร
ยูนิฟอร์มเป็นตำรวจยูนิฟอร์มเป็นตำรวจอยู่ใกล้
ไอ้อันขี้ไอ้อันขี้มึงอ่ะ
กูชื่อยานี กูไม่มีมีด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูยอมให้ยิงเลยอ่ะลองยิงดิตาบอดแล้วหาไม่เตือนนะ
เฮ้ยใจเย็น
คำหนึ่ง
คุณตำรวจครับใจเย็นก่อนครับคุณตำรวจครับกินน้ำหน่อยไหม
ไม่เราชื่อเดลต้า เรายืนอยู่ตรงหน้าถือขวดอยู่เนี่ย
น่าจะได้อยู่มั้ง
ไอ้สีเขียว
เดี๋ยวเดี๋ยวก๊อป
ไอ้สีเขียว
แคสเกมก่อนนี้ก๊อปแคส
คุณที่ใครอ่ะ
ข้างนอกมีพิรุธด้วย
เออ
เอาข้างนอก
ใช่เลย
ไอ้โมเทลไอ้โมเทล
เฮ้ย
อะไรใจเย็นใจเย็น
โมเทล
มีปืนบาบ้ามีปืนด้วย
เฮ้ยมันอยู่นิ่งๆนี่เดลต้าเนี่ยเดลต้าเนี่ยไม่มีพิรุธว่ะ
อยากได้ปืนนะอยากได้ปืน
ไอเดลต้าเนี่ยไอเดลต้าเนี่ย
ไม่ใช่
เฮ้ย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 ใครคนบริสุทธิ์ไปอยู่ข้างหน้าเลยไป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 นู่นไป
เฮ้ยไอ้คิว
พี่บริสุทธิ์มาก
ไอ้คิว
ผมบริสุทธิ์
แน่นอนเลย
ยิงพี่เลย
บริสุทธิ์จริง
บริสุทธิ์บริสุทธิ์
ไอ้คิวเด็กพี่เชื่อผม
ว่าแล้วจริงๆด้วย
โคตรเก่งอ่ะ
รู้ได้ไงอ่ะ
เห็นมันมีพิรุธตั้งแต่แรกแล้ว
มองไงมีพิรุธวะ
ฮะ
ทำไม
อ้าว
มัน
ก็พวกถือมีดพวกถือมีดมันจะชอบเดินหลังไงหลังสุดอ่ะ
สองจูเหรอ
มันมันสังเกตได้ขนาดนั้นเลยว่ามันเดินหลัง
เอ้าแน่นอน
ใครจะพูดอะไรวะ
ยิงบ้ายิงบ้าอ่ะยิงเลย ยิงดิ
ยิง
ยิงดิ
ยิงยิง
เออยิงดิมึงยิงดิ
คนที่หลังสุดไอ้คน
กล้าเปล่า
ยิง
ไม่กล้าดิ
ผมเชื่อแล้วว่าพวกคุณบริสุทธิ์ผมเชื่อ
เออไอ้นู่นเปล่าเออไอ้นั่นแหละชัวร์แน่นอน
ไอ้พี่ก้อง
เอื้อเอื้อ ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ จะหนีมาไหนละจ๊ะ เอื้อ
โดนหลอกตา
ไอ้เหี้ย อ้าว
กูเอามาเพื่อเอาคืนกับ
ไอ้คนที่นั่งเมื่อกี้ใครวะ
กู
ขอบคุณ เหมือนแพ้รับบาปเลย
อยู่หลังสุดเลยอยู่หลังสุด
เอออยากไปนั่งเองบ้าเปล่า
ชอบทำตัวมีพิรุธอ่ะ